สิทธิประโยชน์มาดูเรื่องเงินเงินทองทองกันแล้วเพื่อนๆเงินเงินทองทองนะเราสมัครเข้ามาใช่ไหมเราสมัครเข้ามาเราจะไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจ 1,500 หรือว่า 5,000 เนี่ยเราจะได้ชื่อว่าเป็นตำแหน่ง basic นะ ตำแหน่ง basic ตำแหน่ง star ตำแหน่งซุปตาเนี่ย star เนี่ยจะต้องมี20นะ20 สาขา star มี20 สาขาที่สมัครผ่านลิงก์เรานะคะและ super star จะต้องมี500 สาขานะทั้งทีม นะคะแต่เราจะต้องปลดล็อกก่อนเราเป็น basic เราต้องปลดล็อกในการเป็น star ก่อนนะคะเราถึงจะมีรายได้นะคะ รายได้ที่ค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆนะอันดับแรกนะเพื่อนๆ front margin นะ front margin เนี่ยคือโบนัสของการขยายสาขานะในเฟสที่เรายังไม่ได้รับลูกค้านะเพื่อนๆนะ ได้นะคะ 20-50% นะเพื่อนๆนะเพื่อนๆเข้ามานะคะเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า basic นะมี basic มาสมัครกับเรา มีเพื่อนมาสมัครมาขยายสาขากับเรานะเรา มีเพื่อนมาสมัครเป็นสาขาของเรานะหรือว่าเราขยายสาขาออกไปนะคะเราได้ 20% นะ 1,500 บาทเราก็ได้300 บาท นะ 1,500 บาทเราก็คือได้ 20% ก็คือ300 บาทนี่เรียกว่า front margin นะคะ ต่อไปนะคะถ้าเรามี20 สาขาแล้วนะเพื่อนๆนะ เราเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า star นะ star เนี่ยก็จะได้ค่า front margin นะคะ 40% ก็คือ600 บาทนะคะถ้าเราเป็นตำแหน่งชื่อว่าซุปตานะ super star เนี่ยนะคะเรามี500 สาขานะทั้งทีมนะ เราจะได้750 บาทนะคะ Kickback Margin เนี่ยคือเป็นรายได้จากสาขาของเราที่สามารถที่ไปขยายสาขาอีกทีนึงนะคะถ้าเราเป็นตำแหน่ง basic เราจะไม่ได้ Kickback Margin เพื่อนๆฟังนะถ้าเราเป็นตำแหน่งเราต้องปลดล็อกก่อนนะเราต้องปลดล็อกคือการเป็น star ก่อนเราถึงจะได้ Kickback Margin ก็คือได้จากสาขาของเรานะที่ไปขยายสาขาอีกทีหนึ่ง นะเราต้องเอาง่ายๆคือเราต้องเป็น star โดยเร็วที่สุดอะนะเราถึงจะได้รายได้นะจากสาขาที่ไปขยายสาขานะเพื่อนๆนะ และอันที่สองอันนี้สำคัญนะเพื่อนๆดูนะ ให้บริการนะได้รับค่าตอบแทนจากการให้บริการเติมเงินอันนี้ชอบมากเลย นะ ข้อแรกว่าได้เยอะแล้ว นะคะ ข้อ2นี้นะคะคุณจะกลายเป็นคนว่างงานที่ร่ำรวย นะคุณจะเป็นคนที่เหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตร คุณจะทำอะไรอยู่เงินจะไหลเข้าหาคุณเป็นวินาทีจากรายได้ข้อ2นี้เพื่อนๆฟังนะ นะคะปกตินะคลื่นนะทั่วไปนะ คนที่ได้เงินจากค่าบริการก็คือเจ้าของบริษัท นะเขาไม่ได้ตัดนะรายได้ตรงนี้มาให้กับคนที่เป็น dealer หรือให้กับผู้ใช้สัญญาณนะคะที่ต้องการสร้างรายได้ใช่ไหมคะ เราจ่ายไปอะอย่างจ๊อบจ่ายไปเนี่ยปีหนึ่งนะคะแสนปีหนึ่ง10,000 กว่าบาท10 ปีเนี่ยนะแสนกว่าบาท2 คนนะ2 คนกับสามีก็200,000 กว่าบาท นะเราก็ไม่เคยได้เงินคืนเลยนะไม่เคยได้เงินกลับมาไม่เคยสามารถมาสร้างรายได้ได้หรือแม้แต่เราดูแลคนในบ้านเราอะทั้งแม่ทั้งลูกเราเนี่ยนะเราก็ไม่เคยได้เงินจากตรงนี้ก็จ่ายก็คือจ่ายไป นะตรงนี้นะคะจะทำให้เราสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ด้วยจากการเติมเงินของสาขาที่เราดูแล นะนั่นเท่ากับว่านะเราจะได้ทั้งหมดนะ 0.5 นะเพื่อน 0.5 นะคะถึง 1.5% นะคะ 0.1.5% อ่ะยกตัวอย่างนะเพื่อนนะ สมมติถึงจุดหนึ่งมี1ล้านสาขานะ มี1ล้านสาขาแล้วเติมเงินแค่สาขาละ300ก็คือ300ล้านบาทเนาะ รวมมีมูลค่าจากการเติมเงินนะ300ล้านบาทนะเราได้ส่วนแบ่งคือ 1.5 ล้านบาท ไม่ใช่ค่ะ 1.5% นั้นเท่ากับว่าเท่ากับ 4.5 ล้านบาทต่อเดือนเห็นอะไรหรือยังตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆเราจะกลายเป็นคนว่างงานที่ร่ำรวยเหมือนเรามีอพาร์ตเมนต์ นะเหมือนเรามีอพาร์ตเมนต์ลงทุนแค่ 1,500 เราจะมีรายได้เหมือนนักลงทุนเลยนะ นักลงทุนเราจะเป็นเหมือนคนที่มีอพาร์ตเมนต์ แล้วมีคนเช่าเต็มทุกห้องไม่ต้องมีแม่บ้าน ไม่ต้องไปทวงหนี้เขาเพราะถ้าเขาไม่เติมเงินนะคะเขาก็จะไม่มีเน็ตใช้ ใช่ไหมคะก็เติมเงินอัตโนมัติเหมือนเราเติมเงินทุกวันทุกเดือนทุกปี นะตรงนี้นะ คะและที่สำคัญก็คือว่าเราเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้นะคะจากการที่ เราเนี่ยนะคะดูแลสาขาของเรา นะแล้วทำไมสาขาของเราต้องเติมเงินล่ะ สาขาของเราเขาก็มีรายได้ สาขาของเขาก็มีรายได้และเวลาเราถอนเงินนะคะจะมีรหัสนะรหัส OTP เข้าไปที่เบอร์ฟิล นั่นเท่ากับว่าถ้าไม่เติมเงินน่ะก็จะไม่สามารถสร้างรายได้ได้นั่นเท่ากับว่าองค์กรของเราอ่ะไม่ว่าจะเป็นแสนจุดหรือเป็นล้านจุดอ่ะเขามีรายได้นะคะเดือนละแสนเดือนละ200,000เขาก็ต้องเติมเงินอยู่แล้วนะคะ299 499นั่นกันแล้วแต่นะเพราะฉะนั้นรายได้ตรงนี้นะเราตีต่ำๆว่าแค่300บาทต่อเดือนนะ คูณนะคะ คูณ1ล้านสาขาก็คือ นะ300ล้านคูณ 1.5% ก็คือ 4.5 ล้านบาทต่อเดือน ไม่ว่าเขาจะจีบกันเขาจะคุยกันเขาจะรักกันเขาจะไลฟ์สดนะเขาจะพิมพ์ทวงหนี้กันเงินไหลเข้าเราหมด เราจะหลับเราจะตื่นเราจะป้อนข้าวลูกเราจะขับรถอยู่นะเพื่อนๆนะ และที่สำคัญก็คือเงินเข้าทุกวัน นะเพราะว่า เวลาเติมเงินนะคะ เขาไม่ได้เติมวันเดียวนะอย่างคนสมัครเข้ามาวันที่5ก็ต้องหมดวันที่5ใช่ไหมสมัครเข้ามาวันที่10ก็ต้องหมดวันที่10สมัครเข้ามาวันที่1ก็ต้องหมดวันที่1นะ เพราะฉะนั้นทุกๆวันน่ะจะมีการเติมเงินอยู่ตลอดเวลาและจะมีการนะรายได้ก็จะเข้ามาหาเราตลอดเวลาวันนี้นะใช้ยังไม่ทันหมดวันต่อไปมาอีกละ นะถึงจุดจุดหนึ่งพวกเราจะมีฟีลลิ่งนี้กันหมดเลย นะคะคนใช้เบอร์โทรเนี่ยนะคะ จะมี150ล้านเลขหมายและมาอยู่กับเรามาอยู่กับฟิลแค่1ล้านเลขหมาย นะคะมันไม่ได้เป็นอะไรที่ยากเลย นะเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับเรานะคะเท่านั้นเองนะเพราะเราลองคิดตามจ๊อบไปนะคะเห็นไหม ว้าวไหมว้าวมากนะคะเนี่ยรายได้ข้อที่1ข้อที่2เนี่ยรวยจนไม่รู้จะรวยยังไงละเห็นไหม คนที่ทำกิจการโทรคมนาคมอ่ะเขาถึงรวยแบบเป็นเจ้าสัว รวยมากเพราะรายได้เงินไหลเข้าไม่หยุด นะคะตรงนี้นะตลาดเนี่ย600,000 กว่าล้านนะคะ โบนัสพิเศษนะเพื่อนๆนะ 2,000 บาทนะ และสูงสุด 30,000 บาทหมายความว่าไงทุกๆ20 สาขานะคะ บริษัทจะให้เรา 2,000 บาท ทุกๆ20 สาขาให้ 2,000 บาทเราทำ100 สาขานะเปิดไปเลย เราก็ได้นะ 10,000 บาท นะก็ทุกๆ20 ก็ได้ 2,000 2,000 2,000 แต่ถ้าเกิดว่าเรามีนะคะเราสร้างทีมเนาะมีทีมละ100นะทั้งหมด5 สายเอาไปเลยค่ะ 30,000 บาท เห็นไหม นะรายได้ข้อนี้ก็ถือว่าก็ดีนะให้เราก็เอานะแต่รายได้ข้อ1กับข้อที่2อะเยอะมากนะเยอะมากแต่รายได้ข้อนี้ใครไม่เอาให้จ็อบก็ได้นะจ็อบชอบนะ ต่อไปเนี่ยเป็นตำแหน่งของคนที่ชื่อว่าเป็น Elite นะ Elite เนี่ยนะรายได้ข้อที่1กับข้อที่2เนี่ยเท่ากับซุปตา นะแต่เขาจะมี1 2 3เหมือนกับซุปตาทุกอย่างแต่ข้อที่4เนี่ยจะเป็นรายได้ของเขาต่างหากนะเพื่อนๆนะ ก็คือแค่มีสายละ500เนี่ย3สาย สายละ500 3สายนะคะก็จะเป็นตำแหน่งชื่อว่า Elite Elite เนี่ยสำคัญนะคะ เมื่อกี้ข้อ2เนี่ยเฉพาะสาขาที่เราดูแลใช่ไหม แต่ Elite อะได้ทั่วประเทศ จะเป็นสาขาของเราสาขาของเขาสาขาของใครนะคะได้หมด นะ 1% จากยอดการเติมเงิน นะเพื่อนๆนะ ก็คือได้ 1% นะอ่ะสมมุตินะตลาดโทรคมนาคมนะเพื่อนๆตลาดโทรคมนาคมนะ ที่จะบอกเมื่อกี้มีเท่าไหร่600,000 ล้าน นะ เครื่องคิดเลขไม่พอคิดดูสิ600,000 ล้านหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน600,000 ล้านเครื่องคิดเลขไม่พอนะ600,000 ล้าน600,000 ล้านนะเพื่อนๆนะตลาดโทรคมนาคมดึงมาให้ฟิลแค่ 1% ของ600,000 ล้านนะเท่ากับเท่าไหร่อ่ะคูณ 6,000 ล้าน นะฟิลขอส่วนแบ่งแค่ 1% ไม่อยากจะไปแข่งกับรุ่นพี่นะ ขอเป็นน้องๆนะ 1% นะมาให้ dealer เนาะ 1% เท่าไหร่ 6,000 ล้านนะ 6,000 ล้านคุณ Elite ได้ 1% จากยอด ของฟิลที่ได้หรือของซิมปันสุขที่ได้ นะ60 ล้านค่ะเพื่อนๆค่ะ นะ60 ล้านหารจำนวน Elite ถ้า Elite มี1คนคุณเอาไปเลย1คนเอาไปเลย60 ล้าน ตอนนี้ Elite มี2คนค่ะแบ่งกันค่ะเห็นไหม นะคะ ถ้ามี3คนก็หาร3มี10คนก็หาร10 นะรายได้ข้อที่1ข้อที่2ใช้ไม่หมดรายได้ข้อที่4มาอีกละ นะเห็นอะไรหรือยังนะตรงนี้นะคะ โอกาสเพื่อนๆเป็นของคนที่มองเห็น นะโอกาสเป็นของคนที่มองเห็นกิจการโทรคมนาคมอ่ะนะคะถ้าเราไม่รู้นะคะแล้วเราไม่เปิดใจนะเราก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าเจ้าสัวเขารวยกันยังไง นะคะคนรวยๆเขารวยกันยังไง นะอ่ะตรงเนี้ยนะคะอันเนี้ยน่ะคือยอดนะที่เราดึงมาจากเค้กก้อนใหญ่ๆแต่สมมุติว่านะเรามาคำนวณนะคะแบบต่ำๆนะ1ล้านสาขาเติมเงินสาขาละ300ก็คือ300ล้านนะคะ คุณที่เป็นนะคะคุณที่เป็น elite นะได้ 1% นะทั้งหมดก็คือ3ล้านบาทต่อเดือนอันนี้ก็คือตีแบบต่ำๆนะต่ำๆ3ล้านบาทต่อเดือน นะ ของยอดที่เราคิดแบบเติมเงินกันน้อยๆแค่คนละ300บาทแต่จริงๆนะคะอย่างเจ้าไปเติม 1,000 นะแต่ละคนก็เติมกันเป็นพันละนะบางคนก็เติมนะ500บางคนก็เติม800บาทนะแต่นี่เราคิดแค่300เห็นไหมขนาด เงินนะคะเติมเงินแค่300อ่ะ elite ยังได้ 1% คือ3ล้านบาทเลยเพื่อนๆเนี่ยจุดไหนก็เป็นเงินไปหมดนะ คุณแจ็คหม่านะบอกว่านะเพื่อนๆนะ คนเรานะคะส่วนใหญ่มักจะเสียโอกาสดีๆไปนะต้องรอให้ภาพชัดเจนก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะ โอกาสดีๆของคนเราจะเข้ามา4ช่วงคุณแจ็คหม่าคือใครทำไมจ๊อบถึงชอบหรือเชื่อคุณแจ็คหม่าเป็นมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศจีน นะ มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศจีน นะคือเขารวยมากจากการทำออนไลน์จากการทำ ธุรกิจที่เป็นเทรนด์นะเทรนด์ของโลก อย่างเงี้ยแหละนะเขาบอกว่าโอกาสดีๆจะเข้ามา4ช่วง1มองไม่ออกว่าเป็นอะไร คืออะไรเหรอกิจการโทรคมนาคมบนแพลตฟอร์มมองไม่ออกมันคือยังไงผ่านไป2มองไม่เห็นว่าเป็นยังไงไม่เห็นเลยเป็นรูปเป็นร่างยังไงเหรอไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยเข้าใจเลยนะ3มองไม่เข้าใจว่าเป็นยังไงไม่เอาตัวเองมาศึกษา นะคะ ขี้เกียจฟัง ขี้เกียจอ่านอยากได้ตังค์นะแต่ก็เดี๋ยวไว้ก่อนนะเดี๋ยวไว้ก่อน4นะไม่ทันแล้วค่ะ นะ ครบ1ล้านจุดไปเรียบร้อยแล้วถามว่าถ้าครบ1ล้านจุดแล้วฉันต้องเป็นยังไง1ล้านจุดเราก็เป็น dealer ไงนะก็เป็น dealer ปกติ นะแต่รายได้ตรงนี้นะคะเหมือนอย่างนี้ค่ะเหมือนเขาต้องการขยายสาขา dealer ให้ครบ1ล้าน dealer เหมือนฤดูฝนน่ะฤดูฝนเราก็ต้องไปขายเสื้อกันฝนใช่ไหมฤดูหนาวเราต้องขายเสื้อกันหนาวใช่ไหมอันนี้นะคะคือฤดูของการขยายสาขา dealer ให้ครบ1ล้านจุด เราก็ต้องขยายสาขา dealer นะคะเพราะว่าเทรนด์เข้ามาทางนี้เขาต้องการให้เราขยายสาขาเราก็ขยายสาขาให้ครบ1ล้านจุดพอหมดแล้วก็หมดฤดูทีเนี้ยนะคะเราก็ไปนะดูแลลูกค้าแล้วทีนี้ นะแล้วก็เราไปได้เงินจากการที่เราดูแลลูกค้า นะเราก็ไปได้เงินจากสาขาที่เราดูแลนะสาขาจากการเติมเงินของสาขาที่เราดูแลนะเราก็ได้เงินจากนะ Marketplace นะที่เราเอาของไปขายนะที่เราเอาของของเพื่อนไปขายที่เราเอาของไปวางเห็นไหม นะรายได้มีหลายช่องทางมากๆเลยนะ เขาว่ากันว่านะเราอยากจะเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายนะหรือเราจะเป็นคนรวยรุ่นแรกนะ อยู่ที่เราลงมือทำเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน นะเพื่อนๆนะบางคนบอกว่าประกาศเป้าหมายแล้วฉันจะเป็นคนจนรุ่นสุดท้ายของตระกูล จ๊อบก็นั่งงงยังจะจนอยู่อีกเหรอนะ เป็นคนรวยได้แล้วนะเป็นเศรษฐีโทรคมนาคมได้แล้วนะเพื่อนๆนะ